นึงนะคะ คำว่า pharmaceutical equivalent เนี่ยในทางเภสัชเขาหมายความว่าต้องเหมือนกันหมด จะมีความต่างกันได้บ้างเล็กน้อย แต่ว่าความแตกต่างกันนั้นต้องไม่ส่งผลต่อคุณภาพยานะคะ ตอนนี้อันนี้เป็นมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเขากำหนดไว้อะค่ะว่าเขาก็บรรยายไปอะค่ะว่าสิ่งที่จะต้อง ยาที่ควรจะซื้อเนี่ยคุณจะต้องดูอะไรและจะต้องทำยังไง เวลาที่เราเลือกคนมาเป็นคู่ชีวิตสักคนหนึ่งเนี่ยเรายังต้องมีสเปคเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรื่องยาก็เช่นกัน แต่สเปคของยาอย่างที่เรียนแล้วง่ายกว่าคนค่ะ เพราะสเปคยาเนี่ยมีกำหนดไว้ในมาตรฐานเภสัชตำรับนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ว่ามาตรฐานเภสัชตำรับนั้นนะเขากำหนดไว้ว่าอะไรนะคะ ขออนุญาตผ่านนิดนึง สเปคเนี่ยตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเขากำหนดว่าสเปคนั้นหมายถึงข้อกำหนดคุณภาพมาตรฐาน รวมถึงเงื่อนไขอื่นๆที่เกี่ยวข้องของยานะคะ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่บอกว่าสเปคต้องดูอะไรบ้าง สเปคต้องดูตั้งแต่ finish product แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือวัตถุดิบ สเปคของวัตถุดิบเป็นสิ่งที่ต้องดู เพราะว่า คุณจะได้ finish product ที่มีคุณภาพไม่ได้เด็ดขาดถ้า raw mat นั้นไม่มีคุณภาพนะคะ อันนี้ถามว่าการตั้งสเปคเนี่ยตั้งเองได้ไหม ตั้งเองไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีปัญหาว่าคุณล็อกสเปค ถามว่าทุกวันนี้ปัญหาของประเทศคืออะไร คุณพยายามล็อกสเปคให้กับบริษัทที่คุณอยากเอื้อประโยชน์ให้ มีคนถามว่าที่รามาล็อกสเปคไหมบอกล็อกค่ะ ล็อกตามมาตรฐานเภสัชตำรับเนี่ยแหละค่ะ มาตรฐานเภสัชตำรับที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศเนี่ยนะคะ ขณะนี้ ยู เอส พี บี พี ของประเทศไทยเนี่ย ยู เอส พี มีถึงเวอร์ชันสามสิบสอง แล้ว บี พี มีถึงเวอร์ชันสองพันสิบ แล้ว โรงพยาบาลของท่านเนี่ยซื้อยามาโดยใช้มาตรฐานเภสัชตำรับฉบับไหนทราบไหมคะ อันนี้เป็นเกณฑ์ reference ที่จะใช้กำหนดสเปค เขาบอกว่าใช้คุณตั้งสเปคยังไงที่ไม่ให้ถูกฟ้องร้อง แล้วก็ให้ได้ยาที่มีคุณภาพ อันนี้แหละค่ะ คือคุณต้องตั้งสเปคตามตำรายาที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศฉบับล่าสุด ตรงนี้จะบอกให้นะคะว่า ตำรายาที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศฉบับล่าสุดเนี่ยคือฉบับไหน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ทุกครั้งที่คุณบอกให้บริษัทไปเพิ่มหัวข้อในการวิเคราะห์เนี่ย แล้วก็หลายโรงพยาบาลก็จะเห็นว่าพอบอกไปปุ๊บสองวันได้เอกสารมาแล้ว คุณแน่ใจได้ยังไงคะว่าเขาทำการวิเคราะห์ในไหน ในห้องแลบหรือบน Excel หรือบน Word สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องบอกคือ ทุกหัวข้อที่เอามายืดเนี่ยกรุณาไปแจ้งอย.ด้วยค่ะ เพราะอย่างน้อยๆก็มีหน่วยงานของรัฐรับรอง คุณไม่ใช่อคุณไม่ใช่อย.นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าโดนบริษัทยาหลอกเช่นกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นประกาศตำรายาที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศ ฉบับล่าสุดเป็น minimum requirement มาตรฐานขั้นต่ำสุดแล้วนะคะ คือ ยู เอส พี ยี่สิบเจ็ด บี พี สองพันสี่ คือถ้าต่ำกว่านี้ถือว่าตกมาตรฐานแล้วค่ะ แต่ถามว่าขณะนี้อย่างที่เรียนให้ทราบ ยู เอส พี เนี่ยมีถึง สามสิบสอง แล้ว แล้วก็ บี พี มีถึง สองพันสิบ แล้ว คือตำรายาของประเทศเนี่ยมันก็ยังไม่อัปเดตหรอกค่ะ แต่ว่าที่น่าตกใจกว่านั้น คือบริษัทยาทุกวันนี้ยาที่คุณซื้อเข้ามาเนี่ย คุณทราบไหมคะว่าเขาขึ้นทะเบียนยาโดยใช้ ยู เอส พี ฉบับที่เท่าไหร่ คุณเคยดูใบทยหนึ่งไหมคะ เป็น ยู เอส พี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ บี พี เนี่ยยังขึ้นต้นด้วยเป็น หนึ่งเก้าเก้า อยู่เลยค่ะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อย่างเงี้ย เป็น พี เป็น บี พี สองพัน แล้วคุณคิดว่า คุณได้ทำหน้าที่ตรงนี้แทนประชาชนแทนคนไข้ดีหรือเปล่า คนไข้เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุณเป็นตัวแทนที่จะหยิบยื่นทุกอย่างให้กับเขานะคะ แล้วก็ตำรายาที่ฉบับประกาศไปเมื่อ สี่สิบเจ็ด เนี่ยยกเลิกแล้วนะคะ อันนี้เป็นกฎหมายนะคะ ซึ่งคุณควรจะทราบแล้วก็ปฏิบัติ ไม่มีการเอื้อประโยชน์ให้บริษัทโดยการซื้อยาที่ต่ำมาตรฐานต่ำกว่าตำรายาที่รัฐมนตรีประกาศนะคะ อันนี้เป็นคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขอีกฉบับหนึ่งก็คือเรื่องของการกำหนดมาตรฐานวิธีการทดสอบการละลาย ก็เพราะว่าเขาเขาพบว่าคุณภาพยาในท้องตลาดและก็สถานพยาบาลเนี่ยมีการละลายไม่เข้ามาตรฐาน โดยเฉพาะถ้าเป็นยากิน ถ้ายาไม่ละลายเนี่ยคุณไม่ต้องหวังอย่างอื่นแล้วค่ะในโลกนี้นะคะ เพราะว่าบางทีมันจะออกมาทั้งอย่างนั้น อันนี้ก็คือเดี๋ยวรายละเอียดไปดูนะคะ ตอนนี้ของที่โรงพยาบาลเราใช้เกณฑ์มาตรฐานล่าสุดณ วันที่โรงพยาบาลมายื่นเสนอนะคะ สมมุติว่าขณะนี้บริษัทมายื่นเสนอเนี่ย เป็นเวลานี้เวลานี้เป็น ยู เอส พี สามสิบเอ็ด เราจะใช้ ยู เอส พี สามสิบเอ็ด เป็นมาตรฐาน ยกเว้นแต่ว่า ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆ เราจะอนุโลมให้ใช้ตำรายาที่รัฐมนตรีประกาศ ก็คือเป็น ยู เอส พี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ บี พี สองพันสี่ นะคะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าทำไมเราจะต้องดูมาตรฐานเภสัชตำรับ อันนี้แหละค่ะ สมมติว่าคุณกำลังจะดูซื้อคลินดาไมซินเข้ามาในโรงพยาบาล คุณเห็นไหมคะว่ามาตรฐานเภสัชตำรับเนี่ย ยู เอส พี ยี่สิบสาม เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดหัวข้อของ impurity ของยาไว้เลย แต่ว่าคลินดาไมซินที่ขายในท้องตลาดเนี่ย ร้อยละเก้าสิบเนี่ยใช้ ยู เอส พี ยี่สิบสาม อยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็นหัวข้อ impurity มีการทดสอบอยู่เป็นอันขาด แต่ว่าขณะนี้ตำรายาที่รัฐมนตรีประกาศเมื่อกี้บอกไว้แล้วอะค่ะเขายกเลิกมาแล้วนะคะที่ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด ขณะนี้ ยี่สิบเจ็ด คือตรงนี้แล้วค่ะ คุณเห็นไหมคะมีหัวข้อที่ต้องทดสอบตามนี้เพิ่มขึ้นมาแล้ว แล้วถ้าคุณไม่ดู มาตรฐานเภสัชตำรับเนี่ยคุณจะไม่มีตัวที่เป็น master ที่ใช้ checklist ค่ะ อันนี้ของ บี พี เช่นกันนะคะ คือหัวข้อของสารปนเปื้อนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่กำหนดให้ทำแล้วตั้งแต่ บี พี สองพันสอง เป็นต้นมา สารปนเปื้อนสำคัญยังไง สารปนเปื้อนสำคัญสิคะ เพราะเป็นตัวหนึ่งเลยที่ทำให้ตัวยาเนี่ยมี side effect เยอะ แล้วก็ถ้าสารปนเปื้อนเยอะตัว active ก็จะน้อย เพราะฉะนั้นตัวยาสำคัญก็มีไม่ครบโดสก็จะ underdose ไปนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นตัว clavulanate โพแทสเซียมนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะบอก clavulanate โพแทสเซียมเนี่ยของที่โรงพยาบาลเคยพิจารณามา หก บริษัท อันนี้เป็นหัวข้อที่บริษัทไม่ได้ทำการวิเคราะห์เลยค่ะ เราเลือกไม่ได้เลยสักบริษัทหนึ่ง แล้วก็ที่โรงพยาบาลจะต้องมีกติกาข้อหนึ่งว่า ถ้าเราไม่ซื้อยาเขาเราจะต้องบอกเขาได้ว่ายาทำไมเราถึงไม่ซื้อ ยาเขามีข้อตรงไหนที่ต้องกลับไปพัฒนามาอีกนะคะ เห็นไหมคะว่ามีตั้งหลายหัวข้อที่ไม่ทำการวิเคราะห์ แล้วถ้าใครที่อยู่ใน เป็นเภสัชกร หรือเป็นแพทย์ที่เรียนมาทางด้านนี้จะทราบว่าในแต่ละหัวข้อที่มาตรฐานเภสัชตำรับกำหนดไว้เนี่ยมีนัยยะสำคัญมีที่มาที่ไปไม่ได้มีใครไปเข้าฝันให้กำหนดนะคะ เพราะว่ามันมีทฤษฎีรองรับอยู่ว่ามันเป็น impurity ที่สำคัญบางตัวเป็น carcinogen ที่จะต้องกำจัดออก บางตัวทำให้เกิด anaphylaxis เยอะแยะประมาณอย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างยาแล้วก็มั่นใจว่ามีอยู่ในหลายโรงพยาบาล แต่บังเอิญเอามาเสนอที่โรงพยาบาลแล้วเราก็เห็น ก็เลยเอายกมาเป็นตัวอย่างอยากให้ดูอะค่ะ อันนี้บริษัทเสนอมาเนี่ยสเปคที่กำหนดไว้เนี่ยใช้ in-house spec แล้วก็ใช้ ยู เอส พี อันนี้คือสิ่งที่บริษัทกำหนดสเปคมานะคะ หัวข้อพวกนี้ไม่ได้กำหนดค่ะ ที่ทำแดงๆไว้แล้วก็อันนี้คือ บี พี สองพันสี่ถึงสองพันเก้า เนี่ย อันนี้คือเป็นมาตรฐานตามที่ บี พี กำหนดไว้ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูหัวข้อที่ไม่วิเคราะห์คือ พี เอช ความเป็นกรดด่าง หัวข้อของสารปนเปื้อนไม่มีการวิเคราะห์ไม่มีการกำหนดสเปคไว้ แต่สิ่งที่น่าตกใจเหนือสิ่งอื่นใด คุณเห็นปริมาณตัว clavulanic ไหมคะ ของมาตรฐานเภสัชตำรับกำหนดว่าต้องมีปริมาณเท่านี้ค่ะ แต่บริษัทยาเนี่ยกำหนดไว้ว่ามียังไม่ถึงครึ่งเลย ถ้าคุณไม่ดูมาตรฐานเภสัชตำรับ คุณดูแต่สเปคกับ ซี โอ เอ ของบริษัท ซี โอ เอ คือ Certificate of Analysis เนี่ย คุณก็จะเห็นว่าบริษัทนี้เยี่ยม เพราะว่ากำหนดสเปคไว้อย่างไรทำได้ตามนั้นเปี๊ยบ แต่ถ้าคุณกลับมาดูมาตรฐานเภสัชตำรับ คุณจะตกใจเป็นอันมากว่าปริมาณ clavulanic acid ที่คุณตั้งไว้ในนี้ไม่ถึงครึ่งนึงเลยเนี่ย แล้วมันจะเป็นทำหน้าที่เป็น beta-lactamase inhibitor ได้ด้านไหนอะคะเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างอันนึงนะคะ หลังจากนั้นบริษัทส่งมาอีกว่าศูนย์วิเคราะห์ ถ้าเกิดพี่ยังบอกว่าตรงนี้ไม่ผ่านหรือมีข้อมูลจากศูนย์วิเคราะห์มาให้ ดูข้อมูลตรงศูนย์วิเคราะห์สิคะ ในนี้มาตรฐานกำหนดว่าคุณจะต้องดูน้ำหนักของอะม็อกซิซิลินกับ clavulanate เนี่ย คุณต้องดูปริมาณแยกกัน แต่ศูนย์วิเคราะห์แห่งเนี้ยเอามาชั่งเม็ดรวมกัน ชั่งเม็ดรวมกันบอกอะไรอะคะ บอกน้ำหนัก รวมแป้งรวมทุกอย่าง แล้วก็พอถึงการละลาย ในมาตรฐานเภสัชตำรับ อันนี้ยี่สิบสี่เนี่ยจริงๆตกแล้วด้วยนะ บอกว่าใน สามสิบ นาทีเนี่ยอะม็อกซิซิลินต้องละลายมาไม่ต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ clavulanate ต้องละลายมาไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใน สามสิบ นาที ในศูนย์วิเคราะห์แห่งเนี้ย สี่สิบห้า นาทีผ่านไปยังยังออกมาได้แค่ เจ็ดสิบ อันนี้ค่ะ ถ้าคุณมีข้อมูลอย่างเงี้ย คุณจะเข้าใจว่าทำไม เราถึง ยังทำใจซื้อไม่ได้ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราเป็นคนของบริษัทยาข้ามชาติไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยค่ะ แต่ว่าสิ่งนี้มันหลีสังคมผิดอะค่ะ เพราะถ้าคุณซื้อไปเนี่ยคุณก็ไม่ทราบ แล้วก็มีคุณเห็นไหมคะว่านี้เป็นแวนโคไมซินล็อตที่หนึ่ง ปริมาณแวนโคไมซินเนี่ยใน ยู เอส พี สามสิบเอ็ด กำหนดไว้ว่าปริมาณแวนโคไมซินเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่า แปดสิบแปด แล้วก็สารปนเปื้อนห้ามเกินสี่ แต่ว่าล็อตแรกที่ส่งมาเนี่ยโอเค ดูเหมือนเอกสารที่ส่งมาโอเคอยู่ แต่ดูล็อตที่สองสิคะนี่เป็นบริษัทเดียวกันนะคะเนี่ย ปริมาณแวนโคไมซินเนี่ยลดเหลือ แปดสิบ สารปนเปื้อนกลายเป็น เก้า ถามว่าสเปคเนี่ย ผ่านมาได้ยังไง ทุกวันนี้เราเป็นคุณครูคนนี้หรือเปล่าคะ ที่ถูกบริษัทยาเนี่ยหลอกไปหลอกมา